รศัพท์มือถือ ไอโฟน สี่
ไอโฟนสี่พัด ไปเลย ก่อนจะดิ้งก็ต้องกิ้งมาก่อน
อย่าพามาเลยพี่ปาย
มาแล้วพลขับเราไปส่งบางนัดมาแล้ว
อย่าพามาเล่นน้ำเร็ว
แล้วผาอยู่ไหน
เมื่อกี้น้ำเข้าไปแล้ว
แล้วผา ไม่อยู่ลูก
พี่ปาย พี่ปายไม่สนใจอะไร
สนใจอยู่น้องแยมลากไปเลย ยังไงอยู่หน้ากล้องก็ต้องลากไป
รองเท้าก็ไม่ถอดใส่กางเกงยีนเล่นอีกโอ้ยอย่ามายุ่งกับกองลูกกองใช่ sorry ใครแม่งทำวะ ใครทำผมครับ
ไอคิวไปไหนยัง
ร้อน
ไอคิวไปไหนล่ะ
เกงใน
โย่นี่คือเสียงของเด็กวัด หัวหน้าแก๊งครับฟันวัยรุ่นฟันน้ำนม วัยรุ่นฟันน้ำนมไป
เหนื่อยค่ะ
โย่
เห็นก็ไม่เห็นเองนะ
นี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงเหมือนมึงเอาเหล็กวัดเอ้าอันนั้นทำไมไม่มาเล่น
อันอันคุยกับผู้บ่าวอยู่
อันนั้นคุยกับแฟนอีกแล้วนะ ไปแล้วตอนนี้ใกล้จะเวียนหัวแล้ว
เห็นไหมพี่อันคุยกับผู้บ่าวอยู่ลูกเห็นนะลูก
โตโหลกลับตอนไหนโตโหล
ไม่ได้สักคำ
โต
อุ้ยทำไมหน้าไม่ไม่ดีเลย
ดีแล้วสวยแล้วค่ะ
อ๋อ
ว่าไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เราจะลากพี่ปายไปแล้วพวกเธอออกจาก ออกจากเรือเรา
ไปแล้ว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 วันนี้เป็นวันสงกรานต์สนุกสนาน
จอระวังโดนทับนะคะ
โอ้โหกว่าจะเทน้ำเต็มขนาดนี้มันต้องเทน้ำขนาดไหน
ไอ้โต ระวังระวัง ลูกโคตรโกงเลยไอ้คิวโคตรโกงเลย
เออคิวโคตรงงเลย
ทำตามได้ไหม เดี๋ยวพี่ปายมาลากยังไหม
พี่ไปปวดขา
เออเออปวดขาโอ้โห
วันนี้เต้นเยอะเกินไป
นู่นนะทำผิดวิธี ไม่แล้วนู่นนี่นะ
ก่อนจะกิ้งก็ต้องนิ่งมาก่อนไป เขียนมาพร้อมๆกัน
พี่ปายอยู่ตรงนี้ไหนบ้าง
เริ่มจะลายลา
โอ้ยจะเป็นโดดยี่ให้เว้ย
คนดู <laughs> เฮ้ยคนดูเข้าไปสี่เลยเหรอสวัสดีครับสวัสดีมาดูสงกรานต์สงกรานต์แอนวันเด็กบ้านสิงห์กันครับผม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยมากไหมครับน้องแยม
เหนื่อยค่ะต้องมาลากคนตัวหนักๆเลยค่ะ
พี่ตัวเบามากเลยนะใครใครใคร
ใครวะ
เอ๊ะกูต่อ น้องยังไม่กลับบ้านนะเต๊ะ เมื่อกี้ไปส่งที่บ้านแล้วไม่กลับ
ไหวไหม โอ้ยแกจะมาโดดแกจะมาโดดตรงสิ่งที่ทำไมอีก
แล้วใครวะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็ไม่ขึ้นมา ไม่ไม่ขึ้นมาเลยโดดไม่ดูทางไง
เออทำไมโดดไม่ดูทาง
อะไรอะไรโดดไม่ดูทางไม่ชอบผมนะครับ คุณโดดไม่ดูทางครับ
สวัสดีสามพันห้าโอ้เก้าพันห้า อะไรนี่ ตัวตะเปียก
นั่งนอนห่วงยางไหม ปัง
แต่งก็สร้างเถอะ
ออกมานั่งข้างกันมา
เจ้าบ่าวว่ารอพ่อตี เฮ็ดหน้ากับเฮ็ดซีวี
ตายยังเหนื่อยแล้ว
ดีแน่แต่ก็มีเงินหลา
อันแรกยังไม่ยังขอนอนบ้าง
ย
ขอนอนบ้าง
น้องแยม
ทำไมขา
ก็มาลากพี่ไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่เหนื่อยแล้ววันนี้พี่ยืนทั้งวันเลย
เอาห่วงยางมาให้ดีกว่า
ไม่ได้รองเท้าก็ห้ามถอด รองเท้ามัน
มีใครสนใจไหมคะ
มันต้องใส่ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
เพื่อนมากมาก
เอาน้องแยมมันจะคว่ำนะ
ได้แล้วตั้งแต่พี่ปาขึ้นมันก็จะคว่ำแล้วนะ
ก็
ยืนก่อน
แต่พี่ ขยับขยับไป
มากลับมาได้หนึ่งสอง
ฉีกสัญญาพอเขาแล้วเจ้าลืมอาย
พี่ปายเจอที่พี่เป็นที่พี่ที่เป็นลูกครึ่งอิสราเอลไหมไอ้อิสราเอลเปล่าวะ
ใครใครอิสราเอล
ที่เป็นลูกครึ่งที่สวยๆผมสั้นๆอ่ะ ที่มาจากพัทยาเจอบ้างเจอบ้าง
ใคร
เยอะโอ้ยมันเป็นคนดังไม่เคยคุณไม่เคยรู้จักคนดังเลยครับ
รู้จักไม่รู้จักใครใคร
พี่ปายเคยเจอไบวินไหม
ตามปกติ
พี่ปายเคยเจอไบวิน
เคย
หล่อไหมหล่อ
หล่อมากเลย ข้างหลังเป็นอะไรข้างหลัง
วันนี้เราสงกรานต์
เฮ้ย
ไปไป โอ้ตอนนั้นไม่ใช่พี่เขาเวียนหัวพี่เขาเวียนหัวแล้วตอนนี้
ก็พี่ปายใช้เยี่ยมลากอ่ะ เอ็มชอบหมุนอ่ะ เอามาเดี๋ยวพี่ลากน้องดีๆนะ
ไป อ่าไปแล้วพี่ยามลากแล้วพี่ยามลากแล้วพี่ยามลากแล้วเย
เว้ยหมุนก้ลับเว้ยหมุนกลับ
เย้ไปเลยพี่ยามไปเลย
ไอ้เคเริ่มตายอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอคิวเกาะไว้ดีๆมันตก
อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน
เออเออไปกระโดดน้ำ
ไอ้เดี๋ยวจะไปกระโดดน้ำ
เหรอไอคิวกระโดดน้ำเหรอครับ
ไปเรือ
เออเออเออ
อ้าวบอกไม่ต้องไปไหนอะมาทำไมอะ
ไข่
อุ้ย
สุดยอดเต็มที่
โอ้ยน้องจะเด้าฟลามิงโก้ไม่ได้
นะ ทำไมถึงเป็น การการฟลามิงโก้อย่างนี้
น้ำตก ตกหนัก โอ้ยคุณก็ขยันโดดกันให้เว้ย ไม่
สีสัญญาหักพ่อเขาแล้วเจ้าลืมอาย
ถ้าเราวิ่งมาเสียดีกว่าเออนะ
วันนี้ปายได้ไป ชู นิ้วใส่ใครไหมชอบดี ไม่ชูใส่ใครเลยครับ วันนี้แค่แรงเดินยังไม่ค่อยมีเลย
ไป
ชูรวย แต่ แต่ชูรวยให้ บางคนครับ
พี่ปายทำตังแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ยี่สิบตกด้วย
รอ
ใช่
พี่หมดเรื่องตัวมีห้าสิบบาท
มา
มีห้าสิบบาท เราก็เมาแล้วเหมือนกันนะทุกคนมาไลฟ์ให้ดูเฉยๆคิดถึงทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบา
จ้ะ
ย โอ้โห